พี่น้องคะ จูบน้ำแล้วแล้ว ยายจีนกะสิหักตะไคร้ไปไว้ถ้าเฮ็ดอาหาร เอาซุแนวซุอย่าง เฮ็ดกับข้าวขายยามมื้อเช้าพี่น้อง ไว้ถ้าไปแกงไปอ่อม แกงใส่ผักขี้เหล็ก แกงใส่หน่อไม้ หักเอา หักเอาตะไคร้อยู่นาก็บ่อึดพี่น้อง นำฮั้วนำสวนนี่ล่ะ ขาดบ่ได้ตะไคร้เฮ็ดกับข้าว ต้องใส่ หักเอา บ่ขาดบ้านจักเทื่อ ตำแจ่วก็ใส่ตะไคร้ แกงปูแกงปลาแม่นหมดพี่น้อง อ่อมเนื้ออ่อมหยังก็ได้ ต้มเนื้อ ขึ้นน้ำแล้วแล้ว มันก็จะพองโพนยาไล่แมลงอยู่ โอ้ย งามๆ พี่น้อง ตะไคร้ยายจีน เอาไปไว้ ใส่ตู้ไว้ บ่มีก็เฮ็ดกิน สวัสดีค่ะ